รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาพบกับธุรกิจหนึ่งครับ เป็นธุรกิจอาหารที่เล็กๆนะครับ แต่ว่าธุรกิจเล็กๆ อย่างเงี้ยไม่ธรรมดา นั่นก็คือโก๋สยามครับปาท่องโก๋ที่ไม่ธรรมดาครับ มีสูตรต่างๆ มากมาย ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านทั้งสองคนแล้วครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ น้อง
อ่าบอลครับบอลครับ
บอยน้องบอลกับน้องน้องเมย์
มีครับ
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ขายดีไหมครับ
ดีครับ
ดีครับ
เหรอฮะ ผมเห็นทำมีหลายอย่างเลยอะ
ครับมีมีหลายรสชาติครับ
เหรอฮะ
ครับ
แล้วทำไมถึงแบบจู่ๆมาคิดว่าโอ้ยต้องมีอัลมอนด์อะไรเงี้ย
เราก็เอ่อลองลองผิดลองถูกลองดูครับว่า เราทำหลายๆรสนะครับแล้วก็ดูว่าตัวไหนขายได้แล้วก็ตัวไหนที่ถูกปากคนกิน
อ๋อ แล้วเปิดตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
อืมเปิดตั้งแต่ตีห้าครับ
ใกล้หมดยัง ปกตินี่เวลาเวลาไหนหมดละ
แปดโมงก็จะหมดแล้วครับครับ
เหรอ อืมแล้วทำไมมีหลายอย่างอันนี้คือ
ถ้าเรา
อันนี้คือ
อันนี้สต
เอาเป็นพวกแยมเป็นท็อปปิ้งนะครับ
เหรอฮะ
ครับผม
อันนี้เป็นรสสตรอ
สตรอเบอ
สตรอ
เบอรี่
รี่ครับ
เบอรี่ครับ
นั่นว่าแล้วแล้วเนี้ย
อันนี้บลูเบอรี่ครับ
อ่าบุ
อ๋อก็คือทำมาหลายๆอย่างเหมือนกับว่าคือมันเหมือนกับไม่ใช่ปาท่องโก๋ทั่วไป
ใช่
ที่
ใช่ครับ
ครับ
กินกับสังขยาธรรมดา
ใช่
ใช่
ใช่ครับเราก็เพิ่มความหลากหลายเข้าไป
อ๋อ โอ โอเค
ครับ
งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อดีกว่าเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีๆดีกว่าเนาะเพราะว่าตรงนี้อยู่ข้างถนนอาจจะไม่สะดวกนะครับ
ได้ครับ ครับ
เดี๋ยวอาจจะขอชิมนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันโอเค
ได้ครับ ได้ครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามผมมาครับแต่ตอนนี้ขอชิมก่อนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปคุยกันครับ
นี่ครับผมโอเคครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับกลับมาคุยกันต่อครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องบอลกับน้องเมย์นะครับน้องบอลน้องเมย์แนะนำตัวนิดนึงครับกับคุณผู้ชม
อ่าสวัสดีครับผมบอลณัฐพลหอมพงผู้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมกฤษตินสุขสุเดชครับ
น้องน้องบอลกับน้องเมย์นี่จู่ๆทำไมถึงมาคิดทำปาท่องโก๋
อ๋อเราปกติเราก็มีงานประจำทำกันอยู่แล้วครับ
อ๋อทำงานประจำแล้วก่อนหน้านั้นนี่ทำอะไรก่อนที่จะมาทำอันเนี้ยฮะ
ใช่ครับ อ่าผมผมเปิดร้านคอมพิวเตอร์ซ่อมคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้านครับ
เปิดร้านคอม อ๋อแล้วเมย์ครับ
ทำงานบริษัทครับ
อ๋อแล้วรายได้เป็นไงตอนนั้นทำไม่ไม่ดีเหรอหรือว่ามาทำอันนี้ดี
ก็ก็ก็ปกติพออยู่ได้ครับ
หรือยังไง พออยู่ได้
ใช่ครับแต่ว่าก็ก็ไม่มีไม่ดีไม่มีเงินเก็บอะไรเงี้ยครับ
อืมง่ายอย่างของเมย์อะทำงาน
ครับผม
ก็
ประจำเงินเดือน
ประจำครับเงินเดือนครับ
เงินเดือนประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาท
ก็เยอะนะ
ครับ แต่ไม่มีเวลาครับ
สองหมื่นห้าถึงสามหมื่นบาท ไม่มีเวลาคือทำงานกี่วัน
คือว่าทำงานเช้า
ทำงานเช้า
ก็อา ครับ กว่าจะกลับถึงบ้านก็ประมาณ สองทุ่ม
สองทุ่มอุ้ย
ครับ
ทำงานอะไรครับถึง
ก็เกี่ยวกับไฟแนนซ์น่ะครับ
สองทุ่ม อ
ของกืรุงศรีไฟแนนซ์มอเตอร์ไซค์
ม อ๋อเหมือนอ๋อเราทำบัญชีอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ เป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อครับ เจ้าหน้าที่สินเชื่อครับ
อ๋อ ก็เลยต้องใช้เวลาคิดคำนวณอะไรเยอะ
ใช่ครับ ต้องวิ่งดูบ้านลูกค้า ตรวจสอบ อย่างเงี้ยครับอืม
อ๋อส่วนอย่างของบอลก็ทำร้านคอมก็อยู่กับคอมทั้งวัน
ใช่ครับ
แล้ว รายได้ดีไหมตอนอยู่ร้านคอม
ก็ เดือนละประมาณหนึ่งหมื่นกว่าหมื่นกว่าบาทถึงสองหมื่นประมาณเนี้ยครับ
อืมแต่พูดถึงว่าเงินเดือนเราก็พูดถึงว่าก็ โอเคเลยนะ
ครับ
สำหรับแบบเออเราทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมจู่ๆถึงมา ออกจากงาน แล้วมาทำปาท่องโก๋
เอ่อ จุดเปลี่ยนที่เรา มาคิดอยากจะมีธุรกิจของตัวเองนะฮะเราเริ่มมาจาก
ฮะ
ผมกับเพื่อนเนี่ยเอ่อมีลูกเล็กพร้อมกัน
ครับ อ
อ่าครับมี
ืม
มีมีลูกลูกเล็กพร้อมกันแล้วทีนี้พอเราทำงานประจำไปด้วยเนี่ยเราเริ่มไม่มีเวลาใช้ชีวิตไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็เลยก็เลย มองหา อาชีพอะไรที่จะมีเวลาได้ใช้ชีวิตบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมก็หาจากเอาง่ายว่าจากจุด
ก็เลย
ทำงานประจำมาหาว่า เราไม่มีเวลา
อ่าครับ
เราก็เลยคิดว่า มาเอาออกออกดีกว่า งั้นเหรอ
ครับ
อืมแล้วทำไมจู่ๆถึงมาคิดว่ามันต้องเป็นปาท่องโก๋ ไม่ไม่ไปทำแบบขายหมูปิ้งหรือไปทำอย่างอื่น
ก็ เราก็ดูอาชีพที่เอ่อ ผมคิดว่าคนเข้าใจง่ายรู้จักง่าย
อืม
ปาท่องโก๋เป็นเป็นอาหารที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วอะครับ
อืม
แล้ว แล้วก็ใช้เวลาในการขายค่อนข้างสั้น
ครับ
ครับเพราะว่ามันขายแค่ช่วงเช้าแล้วหลังจากนั้นก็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 หยุดแล้ว ครับแล้วก็มีเวลาทั้งวันไปไปใช้ชีวิตเนี้ยครับ
อืม แล้วตอนแรกเมย์ตกลงกันด้วยปะหรือว่านั่งนั่งคุยกันเลย
ใช่ครับนั่งคุยกันเลยครับ
brainstorm มาเลยว่าโอ้ฉันจะเอาอันนี้
อืม อา ครับ
ไม่ไม่คิดอยากชอบอยากทำอย่างอื่นบ้างเหรอหรือว่า
คือว่าปาท่องโก๋เนี่ย มันมีทุกชุมชนอะครับ แล้วเราเราชอบ
อ่า
ชอบทานอยู่แล้ว ก็เลยลองเอามานั่งคุยกันดูแล้วเราก็เอามาครีเอต
อ๋อเริ่มจากเราชอบทานก่อน
ครับ
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็มา ครีเอต เอาดูว่า ใส่อะไรลงไปเพื่อให้ แปลก แล้วก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขา อย่างเงี้ยครับ
อืม
อา ก็เลยลองดู ลองผิดลองถูกกันดู
อื ม แล้ว จริงๆแล้วอย่างโก๋สยามเนี่ยทำไมถึงต้องตั้งชื่อว่าโก๋สยาม
เอ่อเป็นชื่อที่เราคิดกันขึ้นมาเองนะครับว่า
ฮะ
ปาท่องโก๋มันเป็นอาหารของคนจีน
อ๋อตอนแรกนึกว่าจิกโก
อ่าครับมัน
ไม่ใช่
<chuckles> ไม่ใช่
คือมันคือปาท่องโก๋แล้วแหละครับ
<laughs>
มันมันเป็นอาหารของคนจีนครับตามตามเนื้อเรื่องของมันนะ
ฮะ ฮะ ครับ
แต่เรามาใส่ความเป็นไทยใส่สไตล์ไทยๆลงไปก็เลยใช้ชื่อว่าโก๋สยามเนี่ยครับ
อ่า อืมแล้วตอนแล้วเราเริ่มขายมานานหรือยังฮะ
ครับ นี่ก็เข้าปีที่สามแล้วครับ
โอ้ปีที่สามแล้วก็
ประมาณสามปีใช่ครับ
ครับ
นานแล้วนะ
เราก็ลองผิดลองถูกกันมาเยอะอะครับ
ฮะ
ครับ
แล้วตอนเริ่มเริ่มขายแรกๆนี่ขายดีเลยป่ะหรือว่า
ก็ ก็ มันต้องสร้างหาลูกค้าขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ฮะ ฮะ
ครับผมเราต้องลองผิดลองถูกเปลี่ยนรสชาติรสชาติที่คนชอบคนนิยมก็ก็คงเก็บไว้
อ๋อจาก แรกๆนี่มีมีกี่สูตร
ก็เริ่มจากสามสี่สูตรอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็คือไม่ใช่
ค่อยๆขยับ
ครับผม
ปลาท่องโกแบบแบบทั่วไปที่มีอยู่
ใช่ครับ
มีแบบเดียวใช่ครับ
อยู่แบบเดียว
ใช่ครับ
อืมก็หาอะไรเพิ่มเข้ามา
ครับ
เพื่อให้เป็น ปลาท่องโกที่ไม่ธรรมดา
ใช่ครับ
ใช่
อืมแล้วก็เห็นเมื่อกี้ผมเห็นมีทั้งอัลมอนด์มีอะไรอีกนะ
ใช่ครับมีอัลมอนด์มี
ใช่ครับ
มีช็อกโกแลตมีเนยนมมีเตยหอมครับแล้วก็มีสูตรโบราณสูตรเกลียว
อืม อืม อืม
ครับ
เพราะตอน วันแรกที่ขายเนี่ย feedback เป็นยังไงครับตอนที่เราแบบจู่ๆว่าเรามาคิดว่า เฮ้ยเราทำปลาท่องโกแล้ววันแรกที่ขายเนี่ย จำวันแรกที่ขายได้ไหมขายดีไหม
ก็ดีนะครับเพราะว่าผมคิดว่าคนเขาเห็นอะไรแปลกๆแล้วเขาอยากจะลอง
อืม
ครับ เขาคนคนคนไทยชอบของแปลก
ฮะ
ครับเราเรา เราขายของที่เขารู้จักแต่ว่าใส่ความใส่ความคิดเข้าไปหน่อยครับแล้วเขาก็จะรู้สึกว่า
อืม
เออมันมันเป็นอะไรที่น่าลองนะแล้วมันเป็นของที่ไม่อันตรายด้วยเพราะเขารู้จักอยู่แล้ว
อืม ฮะ ฮะ
ครับ
อืมแต่เราก็มาเลือกขายในในในจุดที่อย่างอำเภอนครชัยศรีทำไมไปอีกนิดนึงนครปฐมทำไมไม่ไม่ไปขายที่นครปฐม
เอ่อตอนแรกเน้นใกล้บ้านไว้ก่อน
อ๋อไกลบ้านก่อนอ๋อเราเป็นคนพื้นเพที่นี่อยู่แล้ว
เอาเอาใกล้บ้านก่อน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อก็เลยแบบโอเคเขาทำที่บ้านนี่แล้ววะ
ครับ
อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
อืมแต่ขายดีอย่างเงี้ยเนี่ยเราเปิดขายตั้งแต่กี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ตีห้าครับถึงประมาณแปดโมงก็หมดแล้วครับ
อืมประมาณแปดโมงตีห้าถึงแปดโมง
ครับ
สามสี่ชั่วโมงนะ
สามชั่วโมงครับ
ครับ
สามสี่ชั่วโมงนี่ รายได้ ยอดขายวันหนึ่งประมาณ
ก็ ประมาณสองพันห้าร้อยบาทถึงสามพันบาทประมาณเนี้ยครับ
อืม อุ้ยแต่แล้วก็ไอ ตัวต้นทุนนะครับเยอะไหม ถ้าสมมติว่าคิดคิดเป็นการทำต่อวันอย่างเงี้ย
ก็
ครึ่งหนึ่ง
ต้นทุนก็ครึ่งครึ่งต่อครึ่งนะครับครับ
ครึ่งหนึ่ง
โอ
กำไรครึ่งต่อครึ่ง
้
เราเราหักทุกอย่างแล้วนะครับค่าที่ค่าน้ำมันค่าเดินทางอะไรทั้งหมดแล้ว
โอ้ อ๋อก็ดูแบบเป็นธุรกิจเล็กๆนะแต่ทำเงินได้เยอะนะ
ใช่
นะฮะแล้วเราทำงานไม่กี่ชั่วโมงเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างตอนตอนเวลาเตรียมแป้งเปิ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
ใช้เวลานานไหม
ก็ไม่นานนะครับประมาณชั่วโมงเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วครับ
เอาเหรอ
ครับ
ครับ
โอ้ทำงานไม่กี่ชั่วโมงเอง
ใช่ครับใช่
ได้ตังค์ ได้ตังค์หลายพันเลย <laughs> ฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับว่าปาท่องโก๋เนี่ยทำยากไหมทำยังไงนะครับแล้วก็เวลาคนมาซื้อเนี่ยเขาชอบซื้ออะไรมากที่สุดแล้วอะไรที่เป็นจุดยอดขายยอดฮิตอะไรของเขานะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวคุยกันต่อครับ
<laughs> ครับ
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
ครับคุณผู้ชมเรามาคุยกันต่อครับกับน้องบอลกับน้องเมย์นะครับ น้องบอลครับ ปาท่องโก๋เนี่ยที่เราทำเนี่ยมีกี่อย่าง
มีหกรสชาติครับ
หกรสชาติ
ครับผม
มีอะไรบ้าง
มีโบราณครับ
โบราณคือ
อ่า อันนี้ครับจะเป็นคู่
อ่า อ่า
อ่าครับจะเป็นโบราณ
เป็นคู่โบราณ
ใช่ครับ
อันนี้จริงๆนี่ทำยากไหม
ก็ไม่ยากอะ
ไม่
ก็แค่
ครับใช่ครับ
ยากครับ
ก็แค่ปั้นๆ
ทั่วไป
อ่า
มาแล้วมาแปะกลาง
ใช่ครับ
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 อืมแล้ว อันนี้ ไม่โบราณ
อันนี้
ใช่ครับอ่า
อ่าครับ
<laughs> แต่ว่าทำไมทำไมถึงแบบทำทรงตรง
เอ่อ ผมผมลองทำมาหลายทรงแล้ว
ๆไม่ทำเป็นเลขแปดตัวแบบลายๆตัวอื่นอย่างเงี้ย
ทำ อ่าทำเป็นแบบทำเป็นแบบเอ่อกลมๆสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรลองมาหลายทรงแล้วแล้วเรารู้สึกว่าทรงที่เป็นแท่งแบบเนี้ย
อ่า
มันกินง่ายที่สุด
อ่า
อ่าด้วยรูปทรงของมันจะกินง่ายที่สุดแล้วก็ มันพิเศษตรงที่มันจะทอดได้สุกทั่ว
อ๋อ
กรอบนอกนุ่มในทั่วกัน ครับผม
อ๋อ
แล้วมันไม่อมน้ำมันด้วยที่สำคัญ
อ๋อ
ครับผม
ก็เหมือนกับว่าเราก็ลองมาทำมันดูหลายมาหลายอย่าง
ใช่ครับ
แล้วอย่างไอ้ดำๆเนี่ยคืออะไรฮะ
อ่าเป็นรสช็อกโกแลตครับ
อ่า
อ๋อมีรสช็อกโกแลต
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับโกโก้ช็อกโกแลตครับ
เราใส่ช็อกช็อกโกแลตชิพเข้าไปข้างในด้วยครับที่เป็นจุดดำๆอะครับ
อ๋อนี่คือใส่ใส่ตอนที่เราปั้นเอ้ยไม่ใช่
ใช่เราเราเราผสมครับ
ใช่ครับ
ผสม
ใช่ครับ
เราผสมไปในเนื้อแป้ง
ในช่วงเวลาการผสมนี่แป้งเนี่ยเราใช้แป้งอะไรครับ
เอ่อเป็นแป้งสาลีครับ
เอาแป้งสาลีทั่วไป
แป้งอเนกประสงค์
ใช่ครับ
ใช่
อ๋อคือแต่ว่าเราก็มันมีการ mix สูตรไหม มีผสมอะไร อะไรข้างในไหมครับหรือว่ามีน้ำตาลมีอะไรอย่างนี้ไหมหรือไม่
ก็ไม่ไม่ ไม่มีความแปลกประหลาดจากปาท่องโก๋ทั่วไปมากนะครับแต่เราก็มีสูตรที่เอ่อเราเราใช้
ครับ
ในปริมาณของเรา ในหลายๆตัวที่ไม่แตกต่างกันนิดนึงอะไรเงี้ยต้องต้องมีส่วนผสมของแต่ละตัวครับ
อืม อืม อื
ครับผม
มแต่ว่าก็คือเหมือนกับว่าแป้งเนี่ยก็คือเราก็มีสูตรของเรา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าก็คือไม่ใช่ว่าธรรมดาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่
แต่วิธีการมันก็ไม่ได้ประหลาดจากปาท่องโก๋ธรรมดาทั่วไปอะครับ
อ่า ครับ ฮะ
ครับผม
อืมแต่วิธีการวิธีการผสมอะไรก็ปกติ
ปกติครับ
แต่ความพิเศษของเราคือว่าเรา
ปกติ
เราเราใส่รสชาติเข้าไปใช่
มี ใส่รสชาติเข้าไปอ่า
ครับ
ครับ
ใส่อันนี้เป็นช็อกโกแลต
อ่า
ช็อกโกแลตครับ
และเขียวๆเนี่ย
เขียวเขียวนี่คือเตยหอมครับ
เตย
เตยหอม
ใบเตยใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็ผสมผงใบเตยเข้าไปไม่ใช่
ไม่ใช่เราคั้น
อ๋อเราเราใช้
น้ำเตย
น้ำ คั้นน้ำ
อ๋อ
คั้นน้ำใบเตย
ใบเตย
คั้นเลย
สดๆใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ผสมลงไปใช่ครับ
อ๋อคั้นแล้วมาผสมกับแป้ง
ใช่ครับ
อืม เออแล้วอันเนี้ยครับทำไมถึงคิดมาทำเป็นเอาเป็นไส้กรอก ไส้กรอกมา
อ่าครับผมผมผมเห็นเอ่อ เอ่อขนมต่างประเทศนะครับอ่าครับเขาเขาก็มีทรงแบบเนี้ยเราก็ลองลองทำดูก็ก็โอเคก็อร่อยดีครับ
อ่าฮะ แล้วเป็นไงบ้าง
ผลตอบรับดีครับ
ผลตอบรับดีครับขายดี
ผลตอบรับดีเลย
ใช้เราใช้ไส้กรอก
ครับผม
ซี พี อา
อ๋อก็คือใช้
ครับเราใช้ไส้กรอกคุณภาพดีครับ
คุณภาพดีเลย
คุณภาพใช่ครับ
ใช่ครับผม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไส้กรอกที่ขายปิ้งทั่วไป
ไม่ใช่ครับ
ฮะครับผม
<chuckles>
<laughs> ก็คือใช้ของดีมาเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะฮะอืมแล้วนอกจากอ่าตัวนี้แล้ว มันความพิเศษของปาท่องโก๋ของโก๋สยามเนี่ย มีอะไรอีกก็คือ
ก็เราเราเน้นเรื่อง เอ่อรสชาติที่คงที่ครับแล้วก็เน้นความกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วย
ครับ อืม
นะครับคือคือสิ่งที่ที่เราเน้น
ฮะ
ครับผม
ผมเห็นมีท็อปปิ้งอะไรทางทางนี้ด้วยอย่างอย่างอันเนี้ย
อ่าครับผม
คือ จุดเริ่มต้นมันคิดมาจากอะไรฮะหรือว่าต้องการความพิเศษจาก
ต้องการความหลากหลายมากกว่าครับ
อ่า
ใช่ครับให้
ครับผมก็แค่ปกติทั่วไปเขาก็จะมีสังขยามีนม
อืม เออใช่
ครับ
ใช่พี่เห็นมีแค่นั้น
ครับแต่เรา เราก็คิดว่า มันทำไมมันจะต้องมีแค่นั้นอ่าครับเรา
เออ
อืม
ก็เอาเอาความหลากหลายเข้ามาจริงๆเราสามารถสลับสับเปลี่ยนได้อีกหลายรสนะครับเพราะว่าทั่วไปแยมที่มีขายทั่วไปมันมีหลายรสชาติมาก
ครับ ครับ อ่า
ครับ ผมว่าแยมทุกอย่างมันก็เข้ากับปลาต้องโกะได้หมดนะครับ
อืมก็เหมือนกับเราก็หาความพิเศษเข้าไปคล้ายๆกับว่าเรากินขนมปัง ทาแยม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อะไรงั้นแทน แต่เราเปลี่ยนมาเป็นปลาท่องโกทาแยม
ปาท่องโก๋
อ่าครับผม
เนี่ย
อา
เออผมว่า เข้าใจแตกความคิดออกมาดีครับเหมือนกับว่ามันไม่ได้ธรรมดาทั่วไปที่ เวลามันเหมือนไม่ได้ fix ว่าเรากินปลาท่องโกเราต้องกินกับ
ใช่ครับ
<laughs> กับสังขยา
ใคร
หรือกินกับนม
กินกับน้ำเต้าหู้
ใช่ครับใครเขากำหนดไว้แค่ว่าต้องกินกับเต้าหู้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อย่างเนี้ยอย่างลูกค้าที่มาซื้อเราทุกวันเนี้ยส่วนใหญ่เป็นลูกค้าจาก ในพื้นที่ของนครชัยศรีอยู่แล้ว
ใช่ครับเราเป็นลูกค้าในพื้นที่ครับ
ใช่ครับ
ฮะ
ครับผม
เคย สังเกตไหมครับว่าลูกค้า หลักๆอ่ะเป็นลูกค้าแบบไหนฮะ หรือว่าลูกค้าที่เดินถนนทั่วไป
ทั่ว
ทั่วไปครับทุกกลุ่ม
ทั่วไปครับ ครับผมแล้วส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่ประจำนะครับเวลาเขากินแล้วเขาก็จะมาซื้อ
อืม อืม
ซื้อประจำแทบทุกวันเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็บางคนก็ซื้อไปฝากเพื่อนที่ทำงานด้วยอะไรด้วยเงี้ยครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อ
อืม
กลุ่มพ่อแม่ที่ซื้อไปให้ลูกกินก่อนไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
อ๋อแล้วอย่างอย่างแพ็กเกจเป็นไงแพงไหมอย่างเนี้ยฮะ
ครับผม
อันนี้ประมาณ
กล่องละสามสิบบาทครับ
สามสิบบาท
ครับผม
สามสิบบาทนี่คือเลือกรสชาติไหนก็ได้
ได้ครับ
ใช่ครับเลือกได้ครับ
อ๋อก็คือเอาไปได้เลย
ผสมได้หมดครับ
ฮะ
ครับผม
ก็คือสามสิบบาทก็ได้ทุกๆชิ้นหมดเลย
ใช่ครับ
อันนี้คือเราวางเป็นแพ็คให้เขาอยู่แล้วเหรอ
ครับผม
ก็คือหยิบง่ายขายสะดวก คือใครมาสามสิบบาทเอาไปเลย
ครับผม
ใช่ครับ
ครับผม
ไม่ต้องมายืนเลือกแต่ถ้าใครอยากเลือกก็แล้วแต่
เลือกได้ครับเลือกได้ครับ
ได้ครับ
อืม
รวมได้แยกได้ทุกอย่าง
อืมอย่างพอนี้มาถามถึงอันนี้นิดนึงต้นทุนเนี่ยสมมติว่าเราขายได้วันหนึ่งสองพันห้าถึงสามพัน
ครับ
ต้นทุนอย่างต้นทุนประมาณ
ต้นทุนประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผม
อืม
เฉลี่ยแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วอย่างแยมอย่างเงี้ยแพงไหม
แยมพวกนี้ก็ไม่แพงอะครับมันก็มีขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเราก็ไม่ได้มีแยมพิเศษ
ครับผมแล้ว ใช่เราแต่เราก็เอามาทำให้มันวิเศให้มันสะดวกในการกินของลูกค้าแค่นั้นเองครับ
อื
ครับผม
ม
เขาเขาก็กระปุกละสิบบาทก็คือกินแล้วก็ก็หมดหนึ่งอิ่มก็คือจบอย่างเงี้ยครับมันก็สะดวกหน่อย
ครับ อ๋อแยมนี่ก็เอ้ยอย่างนี้ก็สิบบาท
ใช่ครับ
สิบบาท
แต่นี้เป็นสังขยาที่เราทำเอง
อืม
ทำเองครับ
ครับผมเป็นสูตรของเราทำเอง
อ๋อ อืมสูตรนี้เอามาจากไหนฮะ
ก็เราก็เรียนรู้ซื้อซื้อเราเสีย
เราใช่ครับ
หรือว่าชอบ
เงิน
ชอบกินก็เลยลองทำดู
ลองดู
ลองดูทำดูเสียเงินซื้อเสียเงินเรียนเราทำ
อาลองชิมเขาดู
<laughs>
ทุกอย่างนะครับ
ฮะ
ครับ
แล้วพูดถึงว่ากว่าจะมาได้เป็นธุรกิจหนึ่งมันก็ต้องลองมาเยอะอะเนาะ
ใช่ครับทุกอย่าง
ใช่ครับ
อืม
คือการลงทุนครับ
ฮะทีนี้แล้วทำธุรกิจอย่างเงี้ยเราทำมันสองคนเพื่อนกันเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคบ้างไหม
อุปสรรค
หรือว่าเคยทะเลาะบ้างไหมครับในในธุรกิจเลยไม่มี
ในในในเอ่อในเรื่องของธุรกิจเราไม่ทะเลาะกันนะครับแต่เราจะทะเลาะกันเรื่องเรื่องว่าเอ่อเราจะรักษาคุณภาพไม่ดีพออะไรเงี้ยครับเราจะเราจะทะเลาะกันเรื่องนี้
ครับ อ๋อแต่ก็มีการถก ถกปัญหาตรงนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ด้วย
อืม
อย่างคุณภาพไม่ดีพอนี่หมายถึงอย่างเช่น
หมายถึงว่าเออเรายังทำไม่ได้มาตรฐานเดียวกันอะไรเงี้ยครับเราก็จะเราก็จะมีการถกเถียงกันตรงนี้ด้วยครับ
อ๋อ ฮะ
ครับเราอยากจะให้มาตรฐานเป็นมาตรฐานเดียวกันแล้วก็รักษามาตรฐานให้ดี
อ
ที่สุดื
มก็กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ถกเถียงกันมาเยอะพอสมควร
ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วปัญหาในส่วนของอันอื่นนะครับอย่างเช่นความร้อนทอดอะไรเงี้ยเคยมีไหมฮะหรือว่าทำลงทำเล
ก็ตรงนั้นเราตรงนั้นเราเราลองผิดลองถูกกันมาจนจนเราได้ได้มาตรฐานที่โอเคแล้วครับตรงนี้
อืมก็เลยผ่านตรงนั้นมา
อ่าครับตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นไม่มีปัญหาแล้วแต่เรื่อง
ครับ
อืม
การทะเลาะกันในธุรกิจไม่ไม่มีครับเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
ฮะ
อ๋อคบกันมานานแล้ว
เราคุยใช่ครับเราคุยกันง่าย
ใช่ครับ
อ๋อเออเนาะก็เลยแบบเออเข้าใจกันนะนะก็เลยแบบมีอะไรก็คุยกันตรงๆดีกว่า
ครับ <chuckles>
อ่าครับผม
เอออ่าฉันไม่ชอบสูตรนี้เปลี่ยนได้ไหมอย่างเงี้ยมีไหม
อ่าครับมีครับมีอย่างนั้นเลย
มีครับอาก็ลองดูเอาครับ
<laughs> กูไม่เอาอันนี้อย่างเงี้ย
อา
อ่า
เออนะ
ได้ <chuckles>
ครับผม
เออเนาะเพราะว่าบางที ทำธุรกิจมันก็ต้องแบบมีถกเถียงกัน ครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราไม่เถียงไม่คุยกันเลยอย่างเงี้ยมันมันก็จะเดินไปได้ยาก
ใช่ แต่ครับ แต่เรื่องผลประโยชน์อะไรนี่ไม่เคยมีปัญหากันเลยครับเพราะว่า
อืมเพราะผมเห็นเพื่อนในธุรกิจบางคนนี่เพื่อนกันทะเลาะกันมาก็เยอะนะ
เรา อ่าครับผมตรงนั้นตรงนั้นเป็นสิ่งที่เรากลัวเหมือนกันนะฮะ
แต่ผมก็เรียกแบบเออดี เออผมก็ยังดีใจกับสอง
ใช่ครับ
เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ก็เตือนมาเหมือนกัน
คนนี้ว่าเออยังอยู่กันเนี่ย
อะฮะ
อะไรเงี้ยแต่
อืม
เหมือนกับเรายิ่งกลัวเราเลยยิ่งทำให้มันไม่มีปัญหาเข้าไปใหญ่เงี้ยครับ
อ่า
ยิ่งกลัวยิ่งระวังมัน
ครับ
ยิ่งก็ก็เลยสบายใจตรงนี้หน่อย
เพราะจริงๆอืมเพราะถ้าทำธุรกิจนี่เน้นเน้นการคุยกัน มากขึ้นเพราะบางคนส่วนใหญ่ที่ล้มล้มกันนี่ก็ไม่คุยกัน
ใช่ครับ ไม่คุยกันใช่
ใช่ครับ
อืม
ครับแต่เราเป็นคนที่คุยกันตรงๆเราเรามีอะไรปุ๊บ
อืม
เอาปัญหามาคุยกันเลยครับ
เราคุยกันตรงๆเลย
อ่าฮะ
ดีตรงเนี้ยครับ
โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับว่า โก๋สยามเขาทำการตลาดยังไงแล้วเป้าหมายในอนาคตเขาวางไว้ยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวคุยกันครับ
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
งั้นทุกวันนี้โก๋สยามทำการตลาดด้านไหนบ้าง
เอ่อเราทำการตลาดด้านเอ่อในเว็บคือ Facebook ครับแฟนเพจ
อ่า แฟนเพจ
ครับผม
แฟนเพจของโก๋สยามชื่อ
ก็ชื่อโก๋สยาม
โกโก๋สยาม
โกสยามเลย
เลยครับ
เลยครับ
พิมพ์ภาษาไทยเลย
ใช่ครับ
พิมพ์ภาษาไทยโก๋สยามเลย
เอาภาษาไทยโก๋สยามไปเลยเขาจะขึ้นมาในนั้นมีข้อมูลอะไรบ้าง
ครับผม ครับผมหรือว่าเราไป search ใน Google ก็ได้ครับปาท่องโก๋โก๋สยามก็จะขึ้นก็จะ
อ๋อ
อืม
ขึ้นหน้าเว็บเพจเราขึ้นมาเลย
อ๋อก็คือเด้งขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างที่เราเน้นก็คือการเน้นออกงานอีเวนต์ต่างๆใช่
ออกไปออกอีเวนต์ด้วย
ครับครับ
ครับออกงานต่างๆอะไรเงี้ยครับเพื่อให้ให้ตัวเราได้ออกไปให้คนเห็น
อื
ครับได้คนเห็นแล้วชิมได้กินอะไรเงี้ยครับ
ม ฮะ
ครับแล้วก็เน้นปากต่อปากไป
ได้ออกมาเยอะยังออกงานเยอะป่ะ
ก็ ก็งานทั่วไปอะครับก็รับงานทั่วไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม เอาแต่ส่วนใหญ่นี่คือการตลาดหลักๆนี่คือมาจาก ลูกค้าบอกต่อกันไป
ใช่ลูกค้าบอกปากต่อปากแล้วก็เอ่อเข้าไปดูข้อมูลใน
ใช่ครับปากต่อปาก
Facebook อะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อแล้วมีได้ออกหนังสือหนังสืออะไรไหมครับ
ก็มีบ้างครับก็มีลงหนังสือนิตยสารบ้างเนี่ยครับ
อืม อืมมันก็เลยกลายเป็นจุดที่ทำให้เรา เหมือนกับว่าโก๋สยามนี่คนรู้จักมากขึ้น
เป็น ใช่ครับเป็นที่รู้จักมาก
ใช่ครับ
อืม
ขึ้น
แล้วอย่างตอนนี้เนี่ยโก๋สยามเนี่ยมีกี่สาขา
อ่าตอนนี้รวมแล้วมีสิบสาขา
สิบสาขา
อุ้ยสิบเลยเหรอสิบ
สิบครับ
สิบแล้วครับ
สิบนี่ของเราเองหมดเลยหรือว่าไง
อ๋อเราเป็นขายแฟรนไชส์ครับ
ขายแฟรนไชส์
อ๋อขายแฟรนไชส์
ครับผม
ใช่ครับ
นะขายแฟรนไชส์นี่ขายไงครับราคาแพงไหม
ก็ประมาณ ประมาณสี่หมื่นเก้าพันบาทครับผม
อืมสี่หมื่นเก้าพันสี่หมื่นเก้าพันบาทนี่ได้อะไรบ้าง
อุปกรณ์ครบหมดครับ มาแต่ตัวและ
ครบหมดเช่น ทั้ง kiosk เลย มาทั้ง kiosk เลย
ใช่ครับอุปกรณ์การ
ยก
ก็มี
ทำ
ยกโต๊ะที่เราเห็นเมื่อกี้นั่นไปเลยว่างั้น
ใช่ครับ
ใช่ครับมีให้หมดทุกอย่างครับคือคุณมาแต่ตัวแล้วก็มามาวันที่พร้อมจะขายก็คือมายืนทอดแล้วเราก็ไปช่วยคุณทำคุณขายเลย
ใช่ครับ มาแต่ตัว
อ๋อ ก็คือไปช่วยขายด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วมีช่วงอ่ะสมมติว่าสี่หมื่นเก้าพันบาท เรามีเหมือนกับว่าวัตถุดิบให้ก่อนไหม
อ่ามีครับมี
มีครับ
มี
วัตถุดิบล็อตแรกให้ด้วยครับ
อ๋อ อย่างล็อตแรกเนี่ยก็คือขายได้ประมาณเท่าไหร่ สมมติ สมมติว่าพี่
ประมาณ
พี่อยาก สมมติว่าพี่อยู่ภูเก็ต
ครับ
พี่อยากจะเอาโก๋สยามไปขายที่ภูเก็ตเนี้ย
ครับผม
พี่ลงทุนสี่หมื่นเก้าพันบาทล็อตแรกที่พี่ขายได้ พี่น่าจะขายได้คืนประมาณ
ได้ประมาณแปดพันถึงหนึ่งหมื่นบาทครับ
เออ คุ้มอยู่นะ
ครับ
คุ้มอยู่นะ
เป็นเป็นเป็น
เพราะว่าลงทุนเหมือนกับว่าแปดพันถึงหมื่นบาท เราก็เหมือนกับว่าเราได้ลดก็เหลือแค่
ได้อุปกรณ์
ใช่ครับ
สี่พัน
ใช่ครับ
แล้วเราก็ยังขายได้อีกทุกวัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืม โอเค คุ้มนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมครับ อย่างในราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาท เราได้ทั้งหมดเลย
ครับ
มีเตาแก๊สด้วยไหม
มีด้วยทุกอย่าง
มีครับมีหมดเลยครับ
มีด้วยเหรอ
มีเตาแก๊ส
ยั
<laughs> คน
เตาแก๊สถัง
นกระทั่ง
คนแก๊สให้ด้วย
แก๊ส
ใช่ครับ
มีมีถึงผ้าขี้ริ้วเช็ดมือ
ผ้าขี้ริ้วเช็ดมือครับ
เอ้าเหรอ
ครับ
ครับคือคุณเดินมาตัวเปล่าๆแล้วก็
มาตัวเปล่าแล้วก็เอากระป๋องมาใส่เงินกลับบ้าน
ขายได้เลยครับ
อ่า
ครับ
อ๋อ อย่างตอนนี้แฟรนไชส์เรามีที่ไหนบ้างครับ
เอ่อมีที่นครชัยศรีสามพรานนครปฐมกาญจนบุรีปทุมธานีแล้วก็อ่าชลบุรีมีหลายสาขามีครับ
อืม เรามี point ให้เขาไหมครับว่าสมมุติว่าเราจะผมว่าพี่จะซื้อแฟรนไชส์ออกไปอย่างเงี้ยเราควรจะมองทำเลตรงไหนหรืออะไรมีแนะนำให้เขาไหม
เรื่องทำเลเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ได้ fix ให้กับลูกค้าเลยนะครับเราเราอยากให้เขาสบายใจที่จะขายตรงไหนก็ได้เรื่องของเขา
ฮะ อ๋อ
ครับผมให้เขาดูเองแล้วเขาตัดสินใจเอง
ฮะ
ถ้ามันขายแล้วมันไม่ดีคุณก็ย้ายที่เอาเอง
อื
ครับมันเป็นมันเป็นสิ่งที่คุณควรจะต้องตัดสินใจเองนะครับ
ม อืมแต่ก็คือถ้าใครอยากจะทำธุรกิจก็ลองดูทำเลของตัวเองดู
ครับผม
ใช่ครับ
ยิ่งถ้าเป็นตลาดตอนเช้าได้ก็จะยิ่งดี
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อย่างนั้นนะอืม ครับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะนำแฟรนไชส์โก๋สยามไปขายในพื้นที่ของตัวเองนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าทำเลของเราเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ดูลูกค้าเราว่าแถวนั้นเขากินเยอะไหมทีนี้เรามาคุยกันถึงว่าโก๋สยามเนี่ยทั้งสองคนเพื่อนกันเนี่ย วางเป้าหมายในอนาคตของโก๋สยามไว้เป็นยังไงบ้าง
เป้าหมายในอนาคตของเราก็คือเราอยากจะมีสินค้าเพิ่ม
ครับ
ที่สามารถขายต่อจากเวลาที่ปาท่องโก๋เอ่อเลิกขายได้ได้แล้วอะครับ
อ๋อก็
นี่คือเป้าหมายต่อไปของเราครับ
มองเพิ่ม
ใช่ครับ
อืมเพราะเวลาว่างมันเยอะอะนะ
แล้วก็
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะจริงๆทำงานสามสี่ชั่วโมงได้เงินเยอะขนาดนี้ก็
ครับ
มันเหลือเวลา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะฮะอืม
ในกรณีสำหรับบางคนที่เขามีเวลาว่างมากเกินไปหรือว่าอยากจะหารายได้เพิ่มเติมอะไรเงี้ยเราคิดว่าเป้าหมายต่อไปเราอยากจะมีสินค้า
ครับ มันก็ยังมีแกลบ
ใช่
เพิ่ม
เออมันยังมีแกลบว่างเข้ามาอีกอันหนึ่งนะเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็เป้าหมายหลักๆก็คืออยากจะขยายสาขาเพิ่มไปเรื่อยๆครับ
อ๋อสาขาหมายถึงว่าเป็นสาขาของเราเอง หรือว่าแฟรน
ก็สาขา
แฟรน
ไชส์
ด้วยแฟรนไชส์ด้วยใช่ครับ
ไชส์ครับ
อ๋อแล้วอย่างสาขาของเราเองจริงๆแล้วเนี่ยเรามีกี่สาขาเฉพาะของเราเลยที่ที่เราทำเอง
ก็คน
หรือมีแค่อันเดียว
คนละสาขาครับ
ครับคนละสาขาเนี่ยแหละครับ
คนละสาขา
ใช่ครับของ
ใช่
อ๋อขายคนละที่
ผมอยู่สามพราน
อ๋ออยู่สามพราน
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ก็คือเวลาทำแป้งก็มาทำรวมกัน
ก็ทำที่บ้านใครบ้านมันเงี้ยแหละครับ
อ๋อทำที่บ้านใครบ้านมันครับ
อ๋อบ้านใครบ้านมัน
ใช่ครับ
ใช่ครับแต่ถ้าทำส่งแฟรนไชส์ลูกค้าใช่ไหมครับ เราก็จะมาทำรวมกัน
อ๋ออ้าวแล้วอย่างนี้รายได้แยกกันไหมหรือว่ารวมกัน
ก็ เราก็เราก็รายได้เราก็แบ่งกันให้ให้มันลงตัวแค่นั้นเอง
คนละสาขาก็แยกกัน คนละสาขาไปเลย
อ๋อ ครับผมรายได้ต่อละสาขาก็คือแยกกันเลยครับ
ใช่ครับ
ครับแต่ว่า
อ๋อตอนแรกพี่นึกว่าเอามารวมกัน
ครับแต่ว่าเวลาเราทำวัตถุดิบส่งแฟรนไชส์อะไรเงี้ยเราก็มา
อ๋อ ไม่รวม มาทำ
ทำด้วย
เอา
รวมกัน
กันอ่าใช่ครับ
มาทำด้วยกัน brainstorm กันแล้วก็ส่งออกไป
ใช่ครับ ใช่
ใช่ครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้ อย่างเงี้ยมาถึงตอนสุดท้ายละสองคน ทำธุรกิจตัวนี้มาสามปีละ
ครับ
มีข้อคิดในการทำงานหรือในการดำเนินชีวิตยังไงครับ
สำหรับผม ทำการทำธุรกิจของผมนะครับมัน ข้อคิดของผมก็คือแค่คุณอดทนแล้วก็ สม่ำเสมอ
อืม
กับมันแค่นั้นนะครับสำหรับผมนะ
ครับ
ผมว่าทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ
อืมแล้วอย่างเมย์ครับ
อืม จะคล้าย ๆ กันครับ แต่ทีนี้เราจะมีเวลาอยู่กับครอบครัวเพิ่มมากขึ้น
อ๋อ
เรา เรามีเวลาดูแลเขาครับ
ครับ
อือฮึ เพิ่มมากขึ้น
ก็คือ หาอะไรก็ได้ทำที่มันมีเวลา
ใช่ครับ
มากขึ้น
ใช่ครับ
อืมสำหรับวันนี้ครับทางรายการทำงานทำเงินก็ขอมอบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กนะครับไว้ให้กับทั้งสองคนนะครับทานทุกวันนะครับแข็งแรงทุกวันอันนี้ไว้บำรุงร่างกายนะครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของธุรกิจเล็กๆนะครับแต่เป็นธุรกิจเล็กๆที่ไม่ธรรมดาครับธุรกิจเล็กอย่างนี้ทำเงินได้เดือนเดือนหนึ่งก็หลายหมื่น
ครับ
นะฮะ ทั้งสองคนนี้ก็เป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่อีกคู่หนึ่งนะครับที่เริ่มจากมนุษย์เงินเดือนแล้วก็มาทำธุรกิจแล้วก็มีเวลาให้กับตัวเองนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจจะลองนำธุรกิจเล็กๆอย่างนี้ไปเป็นตัวอย่างในการทำธุรกิจของตัวเองก็ได้นะครับหรือถ้าอยากจะซื้อแฟรนไชส์ก็ลองติดต่อกับทางโก๋สยามดูได้ครับสำหรับวันนี้ครับผมขอขอบคุณทั้งสองคนน้องบอลกับน้องเมย์มากครับขอบคุณมากนะคร
ครับขอบคุณคัรับ
บ
ใช่ครับ
มันได้รสชาติของไส้กรอกด้วยนะ
มันก็โอเคครับมัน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 เข้ากันดีนะ
จริงๆมันต้องกินคู่กับ
มันก็เข้าที่สุดนะครับกับนมกับสังขยาครับใช่ครับ
กับนม ใช่ไหม
เพราะว่า ไม่มีใครเขากำหนดนะครับแต่มันเข้ากันที่สุดละ